ไม่เป็นไรที่เราพิมพ์ข้างหน้าก็ต้องพี่หนิงอมพรในฐานะประธานศิลปากรประชาสัมพันธ์เดี๋ยวปีหน้าปีพี่หนิงก็ต้องเปลี่ยนใหม่ถูกไหมสมาชิกแต่พี่ต้อยเป็นอุบปีหน้าพี่ต้อยจะไม่ได้อุบก็ได้อีก2 ปีต้องแก้ยังไง
ก็ไม่เป็นไรก็อย่างนี้2 ปีอ่ะจะเอาว่า300
2 ปี300โดยนั่นแหละเข้าใจนะคะว่าอธิบายใครไม่ นายกเพียร 4,000 ค่ะ พี่สมเสียสม 15,000 ค่ะ ใครไม่เห็นแช่งในใจแล้วนะคะท่าเรือ 5,000 เสียงดังขึ้นมาหน่อย พุ่มกับเบียร์ 5,000 ใครเสียงดังเยอะขอให้ได้ 5,000 นะจ๊ะ เอกเสียบี 3,000 ค่ะ พี่สินชัย 3,000 ค่ะ ทัพเรือภาค 1 2,000 ค่ะ พี่คมท่าสยาม 10,000 เห็นบอกแค่ไม่แค่ 10,000 นะเดี๋ยวจะ แอปอะไรขึ้นมาอีกอย่างนี้ แอปนะสาวเบา 5,000 สพพัทยามือหนึ่ง ตลาดน้ำสี่ข้างนะคะ 5,000 ค่ะ นายรัฐกิจเฮงสกุลนายที่ปรึกษามนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา 10,000
ท่านนายกสมาคมนักข่าวนะครับ ท่านอัมพรแสงแก้วนะครับ แล้วก็ ขอกล่าวต้อนรับท่าน พัชรพัฒน์ ศรีธัญนนท์นะครับนายอำเภอเมืองพัทยาของเราเนี่ยครับ แล้วก็นายอำเภอบางละมุงของเรานะครับ แล้วก็ ขอกราบสวัสดีผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้มีผู้ใหญ่มาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็น่าจะเอ่ยชื่อไม่หมดนะครับ ก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนของ สื่อของเมืองพัทยานะครับ ก็คือบริษัทโสพลเคเบิลทีวีเนี่ยอยู่คู่กับเมืองพัทยามากว่า 40 ปีแล้วนะครับ เราอยู่กันตั้งแต่ปี 2025 นะครับ ก็เริ่มจากมีช่องแค่ช่องเดียวนะครับ แล้วก็ทำข่าวท้องถิ่น แล้วก็ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ มาโดยตลอดนะครับ ซึ่งเราก็ พร้อมที่จะรายงานสื่ออย่าง ทันเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ ดูเป็นทางการกันเป็น
มาจ้ามาจ้า เร็วเลยเร็วเลยเดินช้าหัก1,000เฮ้ยไง มองกล้องค่ะ สรุปปอให้เท่าไหร่เนี่ย สรุปปอให้เท่าไหร่ไม่ปอให้เท่าไหร่สุดแล้ว สามไม่เหรอปอ พี่นกพี่นกค่ะพี่นกอยู่ไหน ใครพี่นกอ่ะเขียนพี่นกไม่มาจับไม้ จับไม้หนึ่งค่ะ คนต่อไปฮะ โจ้ค่ะ โจ้ไหนโจ้ตัวเดียวโจ้โจ้โจ้ตัวเดียวเนี่ย ไม่ใช่มวยไทยนะไม่ใช่มวยไทยเขียนโจ้ ทำไม่ได้ ไม่อยู่จับไม้ค่ะ จับไม้ค่ะ วรัญญาทองรอเลย ไอโอไอโอ ตายตกใจเลยรับดิรับดิ เป็น4,000นะคะ